3 แนว Content ที่ถูกใจคนฟัง คอมเมนต์กันได้นะครับว่าคุณชอบแนวไหนครับ แนวที่ 1 เล่าเรื่องบทเรียนสำคัญ ไม่ว่าจะมาจากชีวิตจริงของผู้เล่า หรือมาจากคนรอบข้างก็ตาม สิ่งที่เราเล่าต้องเป็นสิ่งที่เตือนใจผู้ฟังได้นะครับ แนวที่ 2 ครับ เล่าเรื่องบันเทิง โดยธรรมชาติของคุณจะถูกดึงดูดความสนใจได้ง่ายด้วยเรื่องของอารมณ์นั่นเอง แนวที่ 3 ครับ เล่าเรื่องดราม่า จะมีผู้ฟังบางกลุ่มที่ชื่นชอบแนวนี้ แต่อย่าลืมปิดท้ายด้วยข้อคิดดีๆด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นผู้ฟังจะไม่ได้อะไรจากคุณเลย นอกจากความเศร้าอย่างเดียว ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ